ไปแล้วเอาถือไปเลยเด้อให้มันตรงเด้อ เอาแค่นั้นแหละ เอามาใกล้ๆหน่อยเด้อมาใกล้ๆ เอามามอบหนังสือก่อนหนูน้อยหนูน้อยมา เอาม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 า
ว่าว่ากอง
เอา เอาเอาเอา
大家大家
เอาดูดูเอามาใกล้ๆหน่อยเด้อคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ดูผมดูผม ยิ้มหน่อย โอเค
มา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 
我我的手机有其他的。
อ๋อเดี๋ยวค่ะ
ยังยังยังหมดแล้วยังหมดแล้วยังหมดแล้วยังพูดอะไรนิดหน่อยก่อน
มาเมื่อไหร่
อ้าว นี่นี่มอบมอบหนังสือ วันนี้พี่ปีดาเข้าบอกพาคณะจากพี่พี่ๆชาวจีนจากมาเลเซียซึ่งเป็นพี่น้องเดียวกันมาพักที่โรงแรมฮักสกลมอบหนังสือนิตยสารทางอีสานที่พี่ปีดาเป็นบกบริหารอยู่นะครับ แล้วก็มอบให้สำหรับผมเอาไปให้ทีมงานจาก สกลนครอีกหลายท่านนะครับขอบพระคุณมาก แล้ววันนี้คณะของเราก็จะต้องเดินทางไป ไปท่องเที่ยวต่อ โรงโรงแรมฮักสกลบริการดีมาก
สกลนคร
มาพักมาพักสองครั้งแล้วแล้วก่อนจะจากไปก็ขอให้พวกเราอีเออซานนะ อีเออซานระเบิด ระเบิด ระเบิด เอาอีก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 เอาเอาเอาอี อ่า อีเออซานระเบิด ระเบิดระเบิดเฮ้ ย เอาพอพอพอ
พอดีอยู่นะ